สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับตามด่วนครับตามด่วนครับ FC แม่หน่อยครับบ่ถูกให้เตะปากว่าซั่นครับไม่ถูกให้เตะปากงวดนี้ให้จังๆครับ FC เทวดาเพิ่นเหาะลงมาจากฟ้าติบ่ครับแม่หน่อย
แม่น
โอ้ยเพิ่นมาจากองค์
เหาะลงมาเหาะลงมามัน เหาะลงมาแล้วมันนั่ง อยู่อันข้างกันนี่ล่ะ
นั่งอยู่ทางข้างเลย
แม่น
อืม
นั่งอยู่ข้างเลย
ครับ
ชวนไปอยู่นำ
เพิ่นมาบอกเลข3ตัวติบ่ครับ
แม่นเพิ่นชวนไปอยู่นำ
อ้าว FC ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่ครับเลขอะ
แม่นตัวแดงครึ่งเลย
เอามาฟังเรื่องราวความฝันของแม่หน่อยครับแม่หน่อย5งวดซ้อนครับ มื้อนี้ฝันเห็นเทวดาครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
มาติดตามคนดวงเฮงหางวดซ้อนครับ งวดนี้เป็นจังไดครับมั่นใจอยู่บ่ครับ
มั่นใจ
เป็นตาถูกเตะปากอยู่บ่ล่ะกะว่า
เตะปากเลือดออก
<laughs> ครับผม
คันถึงกับเตะปากอาบเลือดเลย
อ้อแน่นอน เลือดอาบโลดเนาะครับแม่หน่อยเนาะ เว้าสู่ฟังหน่อยครับอันเป็นแนวใดก่อครับเทวดานี่เพิ่นมาแนวใดก่อครับ
บ่จักมันอยู่ส่วนไปอยู่นำแม่น
เทวดานั่นน่ะ ฮ้วย
โกนหัวอย่างดี
โกนหัวบ่ครับเทวดานี่
แม่นเทวดาโกนหัว
บ่มีผมเลย
บ่มีผมเลยหัวโลนหัวโลนบัดเลย
ฮ้วยบ่แม่นครูบาบ่ล่ะครับ
จักบ่จักคือกัน
เพิ่นใส่ชุดแบบใด
บ่เพิ่นใส่ชุดขาว
ชุดขาว
โอ้ใส่ชุดขาว
แม่น
อืม
ใส่ชุดขาวหัวโล้น
ใส่ชุดขาว
ครับ
โทษเด้อ บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อ
บ่
ฮ้วย
ใส่ตั้งแต่อันผ้าขาว
โอ
เสื้อบ่ใส่
้ ครับ
นุ่งจงกระเบนจังซี่บ่แม่หน่อย
แม่น
โอ
ป๋าโตป๋าเปื่อยมาเลย
้ ห่วยเคยเห็นอยู่เด้เพิ่นแบบบ่ใส่เสื้อก็
เออ
ป๋า
มี
แม่นๆๆเทวดามีแต่
เปื่อยมาเลย
เอ
แนวห้อยจังซี้เนาะ
แม่นป๋าเปื่อยมาเลย
อ แต่ว่านุ่งจงกระเบน
เออ เออแม่นอยู่แม่นอยู่เทวดาเพิ่นบ่
ป๋าเปื่อยมาเลยบอกบ่ชวนไปอยู่แล้ว
ครับ
อ้าวบ่ไปแล้วบ้านบ่มีไผอยู่บ้านว่าซั่นเจ้าของว่า
อืม
ไปจั่งใดจั่งเป็นบ่ให้อยู่บ้านว่าซั่น ไปจั่งใดแล้วไปอยู่นำคืนหนึ่งก็คราวเดียวก็มาหรอกว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่าไปแล้วว่าบ่ให้บ้านให้อยู่สองคืนบัดนี้
ครับ
แม่นอยู่สองคืนเอ้าเจ้าของนอนบ่หลับบัดนี้ ฮู้จักที่โทษที่ถาดอยู่เจ้าของเลย ที่โทษที่ถาดนอนบ่หลับเจ้าบ่คือฮอดบ้านเจ้าของ
คิดฮอดบ้านเนาะครับ
แม่นพัดลมก็บ่มี
พัดลมก็บ่มี
แม่ร้อนเอาหลายยุงก็กัดบ่ยุง
ครับ
ยุงก็กัดพอยุงบาดนี้เอาเฮ็ดจั่งใดกูสิอยู่ได้บ่เนี่ยเขียวคืนมาเท่านั้นตั่วบัด
เดี๋ยวคืนมาเลย
แม่นพัดลมก็บ่มีหยังก็บ่มี เมื่อก็เด้อมีบ่บอกเพิ่นฮอดเพิ่นจ้ะ
ครับ
บ่บอกให้เพิ่นเลย
ลอยมาเลย
ลอยมาเลย
โอ้
โอ้
ลอยมาเลย
คักๆๆๆ
มาบอกอยู่นี่แม่หน่อยยังได้ไปนำเพิ่นอีหลีนั่นบ่
ไปอีหลีเนี่ย
โอ้ขนาดว่า
ไป บอกว่าบ่มีพัดลมก็ยังว่านี่ บ่มีพัดลมก็ยังว่าร้อนร้อนอยู่บ่
ขนาดว่าบ่มีคนอยู่บ้านยังไปนำเพิ่นอยู่
คืนสอดแจ้งก็ยังว่า
ครับ
ร้อนอยู่บ่คืนสอดแจ้ง
สอดแจ้งเลย
แม่น
ปาเสือเด้อเทวดา
ป๋าเสื้อป๋าเสื้อ เสื้อบ่ใส่ใส่ตั้งแต่ผ้าสโรง
ผู้เฒ่าบ่ครับเทวดานี่เฒ่าหรือหนุ่ม
ฮ้วยสิรุ่นอัน อาจารย์นี่ล่ะ
โอ้ยังหนุ่มๆอยู่ตั่วซั้นนี่
แม่นอยู่กับอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ
แม่น ไปแล้วมาชวนไปไสก็บ่ไปไปเมื่อไปอันนั้นก็ตื่นมาบาดนี้บ่
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำป่าว่าซั่นเพิ่นบอกอะ
ครับ
ไปจั่งใดแล้วเพิ่นว่าอั่นอยู่หั่นเด้ออั่นอยู่งุ่มอยู่อั่นโถส้วมมันเพิ่นว่า
อ้าว
เอาอีกแล้วเด้อีกโถส้วมอีกบัด
ยังอีงุ่มอยู่โถส้วมอยู่บาดนี้
ครับแม่นหยังน้อ
บ่ได้พาแต่สาแต่สู้ได้บัดนี้
โอ้ ครับ ๆ
เอาอันโอ่งุ่มไว้เลย
โอ้งุ่มไว้อีกแล้ว
แม่น โอ่งุ่มไว้เลย
งุ่มหยังไว้ครับ
งุ่มนี่ละงุ่มอันผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูครับ
ส่ำประมือนี่ล่ะผ้าขนหนูนี่ล่ะเอางุ่มมาไว้จั่งใดไปเบิ่งแล้วว่า736
736
แม่น
อืมเพิ่นเขียนเลขงุ่มไว้ให้
736แม่นงุ่มไว้ให้เลย736
736ครับ
แม่น
พี่น้อง FC
อืม
อืม
เพิ่นบ่บอกเราเดะไปจั่งใดก็บ่ไปไปไสก็บ่ไปบัดนี้อืม
แม่ชีเพิ่นมาบอกตัวใดครับแม่ชี
381
381เป็นคลิป2เนาะครับเนาะ
แม่น
สองตัวล่ะแม่ชี
65
65โอ้ยจำได้ดีคักแม่น
จำแม่นเป๊ะเลยเนาะ
แม่น้อยแห
<laughs>
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแม่
อืม
แน่นอน
น้อยอันระหว่างเทวดากับแม่ชีนี่ไผมักเลขตัวใด
ในใจเจ้าของมักอัน381พู้นแหล้ว
โอ้มัก 381
มัก 381
แม่น
381 มักอยู่
381
อืม
แม่ซี่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเคยบอกถูก 5งวดซ้อน
เพิ่นบอกถือบ่หั้นสองงวดจ้ะ
เออแม่นๆๆ
สองตัวนั่น25 65
อืม
สองตัว65
ครับงวดนี้
แม่น
เทวดามาจากองค์แม่หน่อย
เทวดามาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
แม่นมาผู้เดียว มาบัดมาชวนไปอยู่นำก็ยังว่า
ครับ
ครับ
เจ้าของไปบ่ไปเจ้าของไปนอนนอนเขียวคืนเมื่อเขียวคืนมานอนบ่หลับอยู่มันคือว่าเจ้าของก็ยังว่าพัดลมก็บ่มี
ได้ไปอยู่แต่เขียวขึ้นมา
เขียวคืนมาพัดลมบ่มี
อ๋ อ
ครับ
พัดลมบ่มีเขียวคืนมา
มันร้อน เทิงยุงเทิงหยังนี่แหล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
ทั้ง มันหวยมืดอึมครึมนึกว่าจะอยู่ได้
ครับ
อืมไผสินอนได้
อืม
ยุงก็พอยุง
ครับ
โถแต่ห้องน้ำก็บ่มีบัดนี้
ครับ
นอนพากันไปนอนอยู่ตีนป่าตีนดงพู้น
ครับ
อืมเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าไปไม่ออกอยู่พู้นเด้ออยู่โถส้วมไปเบิ่งโลดว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้กลับมาบ่เห็นเพิ่นเพิ่นเลยบัดนี้
อืม ครับ
บัดบ่เห็นเลยจักไปไสหายไปไสก็บ่เห็น
อ้าว ตัวเลขของแม่น้อยเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
อ้าวบ่าวแต้มพารวยถามหยังครับป้าบนคนอีสานถามหยังอยู่บ่
ถามว่าป้าบน
นำเข้ามาพี่
แม่ ไอ้เทวดานี่เพิ่นมาจั่งใดเกาะครับแม่หน่อย เพิ่นเหาะมาเลยบ่
เพิ่นอันนั้นมาเพิ่นขี่รถมา
โอ้
โอ้
ครับ
โอ้ขี่รถมา
ขี่รถมาเลย
ทะเบียนตัวไหนแม่น้อยทะเบียนรถ
เพิ่นเฮาบ่ได้เบิ่งบ่ชัด
เบิ่งบ่ชัดโอ้ยเสียดาย
แม่น มื้อครึมๆเฮาก็เบิ่งบ่ชัด
มันกลางคืนเนาะ
มื้อคืนมัน6ทุ่มแล้ว
โอ้
มัน6ทุ่มแล้วติล่ะ
ครับ
อืมมันก็เบิ่งบ่ชัดติมันก็บ่เท่าใดก็บ่แล้วเขาก็
อืม
อืมบ่เป็นหยังเพิ่นบอกเลขแล้ว
บ่ชัด มันบอกแล้ว
ตัวใดเกาะ
736
736ครับ
แม่น
36
แม่น
อืม
เป็นจั่งใดเฮ็ดอันเพิ่นบ่ถูกว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่เพิ่นก็บอกเราอยู่ถ้าบ่ถูกก็เตะปากว่าซั่น
ครับ
อ้าว
ถ้าบ่ถือให้เตะปากไว้งวดนี้เพิ่นว่าซั่น
เทวดาก็ว่าอีก
บ่ถือให้เตะปากคือกันโอ้
เทวดาก็ว่าอีกว่านี้
อา
เออเทวดาก็ว่าอีก
แสดงว่าเพิ่นอยู่นำกันกับแม่ชี
แม่น คันว่าเขาบ่
เออ
แนวนี้
ถือว่าให้เตะปากเลยเพิ่นว่าเอือบลาแล้วบ่
อืม
ลางเทื่ออาจจะเป็น
ต้องมาละหาเด้อเพิ่นว่า
พราหมณ์เป็นหยังก็ได้เนาะ
อืม
ครับๆๆเป็นพราหมณ์ก็ได้
แม่นบ่จัก
เออ
ครับ
คันบ่ถือว่าให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
โอ
เพิ่
้
นบอกตามตรงเลย
อ้าว
อืม
ลองเบิ่งครับ FC เนาะงวดวันที่1สิงหานี่ครับ
แม่น
เอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม3โอ้736 736เนาะ
736
ครับ
ครับผม381นี่เป็นคลิปที่2ที่มาติดตามกับตัวเลขกับแม่หน่อยที่ว่าเป็นชี้มาเขียนใส่กระดาษทิชชู่ให้เนาะใบอำเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
กับ65อ่ะ
เอาแม่น้อยถือให้ FC เบิ่งครับ
ไปมากลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
ตัวเลขของแม่หน่อยครับ FC แม่หน่อยแม่หน่อยครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2568ครับ เทวดาครับ6เอ้ยขอโทษขออภัยครับ736 736ครับ แล้วก็แม่ชีมาบอกครับเป็นคลิปแรกครับ381เลข2ตัว65ครับ FC แคปหน้าจอไว้ครับขอให้มีโชคในถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ